สายไฟแล้ว
ว้าว ว้าว อู้สวย
ไป
จับ
มันอุ้ม
ไป
โอ้ โคมติดสายไฟ โอ้ โอ้ ใหม่แล้ว ใหม่แล้วแม่ โอ้
ไป
ไปทางไหนอีก
ไปไปไป
ปั๊บ
บ้า
จุจู
ขึ้นฟ้าเลย
เอ็นฟิว
เย้
ว้า เอ็นฟิวว่าอย่างนี้ครับ โอ้ โคมเต็มท้องฟ้าแล้ว
หัวเสือพวกแม่
ไป
นี่นี่เบิ่งนี่พุ่นหลายๆค่ะ กายรวดดี
เบื่อ
โอ้ย
แอนฟิวเล่นตะโพกบ่ครับ อู้ หลาย สามเหลี่ยมเลยเหรอ
ความความก็เป็นความยังมากุ้ง
ไปแล้ว
โอ้ โอ้ตายตาย
ไปแล้ว
เบิ่งไอ้ฟิล์มปล่อยโคมแล้ว
คุณแจ๊ก
ไอ้ปลายไทยอันนั้น
โอ้ สวยบ่แอนฟิว
ว้าว
บ่ปล่อยอ่ะ กลับไปปล่อยอยู่ในบ้าน อู้หลายคัก
โอ้โห
โอ้โห
เอาอันนั้นแอนฟิวมาจูดท่า
เอาตะโพกแอนฟิวมาจูดแล้ว จูดบ่ จูดบ่ครับ
บ๊ายบาย
โอ้
โอ้โห เยอะแยะเลย
แย่
นั่นไอ้ไอ้ฟิล์ม
พูน่ะของไอ้ฟิล์มเลยแล้วครับ
ฟิล์มมันไปสายไฟอีกแล้ว
โอ้ โอ้
แป๊วหนึ่งพูนไปว่าจุดนะ
โอ้ยลอดสายไฟ
เฮ้ยจำได้ละ
โอ้ตบมือ มันลอดสายไฟ <laughs> ลอดสายไฟได้สวย
สวย
สวย
ได้เสย
โอ้
โอ้ยไง
ไหน
โอ้โห เยอะแยะเลย
สวย สวยป่ะครับ
บ้าไปไหน
ไหนไป
แอนฟิว
บ้า
เบิ้งเบิ้งนี่หนีพุ่นมันถึงอยู่
เอาตะโพกแอนฟิวมาจูดป่ะครับโอ้
พุ่นหนี
เลย ของใครอะอยู่โดดเดียวเดียวได้ <laughs> มาอันเดียวเลยเอา
มุมไป ไป ไป ไปไป
เบิ้งเบิ้งพวกเบิ้งจุด
อะไร
มา
โอ้โห
โอ้
ยังไง
อ้าว
สองอันเลย
อ่า
บ๊ายบาย
เงียบ อู้ตา
อู้อย่าอิน
<laughs> อ่าพอโต
เจ็ดตั้งตั้ง
เทียนละ เอาเทียนขึ้นไงแท้ เอา เดี๋ยวส่วนก่อน
เฮ้ยแตกตั้งๆเลยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ไปเอาทหารเอ็มพีมาจุดด้วย
ก็ซิล่าว่าแม่นั่น มันนั่น ไปได้ละบุ ย่านตะโพกก็ซิล่า
ว้าย
โอ้ ตัวใหญ่
บ๊ายบาย
ไง
พูดอะไร บ๊ายบาย
อ่า อม
บาย
ทางนี้เดี๋ยวมีบ่
อุ้ยควนเต็มเลย
พูนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฟัง
โอ้ย
โอ้ <laughs> ผู้ใหญ่เป็นบ่ใส่หมด
โอ้
โอ้โหมาของแม่จับจับ เดี๋ยวเพื่อนมาให้คิดอันนี้
เออเฮ้ย
อะ
มันเสียคือมันมันบ่เป็น
โอ้ยแอนฟิวแอนฟิวอย่าเอาไม่ไกลไอ้อายาน
เด้ เทใจ
นี่ออกมือนะ
ใครให้ซื้อ
เดี๋ยวมาใส่คน
ๆก็ดับเร็วดับเร็ว อุ้ยสวยถ่ายบ่ทัน
ผู้ล่ะผู้ล่ะผู้ใหญ่ มิง
ถือออกมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่มถอยถอยมาแล้วก็
แม่ผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ
ให้มันออกซะก่อน
อู้เต็มเลยครับ ฟิวเบิ่งแล้วอู้
สายไฟดิเนี่ย
ตุ่ม ตุ่ม อ้า <laughs> กิ้วกิ้ว
ไปเบียร์แล้วไปมาไหม อยู่เร็ว
เบะแล้วบ่เบะแล้ว บ่เบะ